เจ้าสไปเดอร์แมนไม่ไปเลย
มันจับได้แล้ว
ดูสิ
แต่เป็นเรื่องเทน้ำ
ดูสิไม่ไปเลย ดูกัปตันอเมริกาหน่อย กัปตันอเมริกาก็ไม่ทำงานไม่หมุนนะคะ
หมุน
หมุนนิดเดียว
ซุปเปอร์อะไรก็ได้ใส่ในตาไปก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ
เล่น เล่นอันนี้อยู่ลามบา
เล่นสไลม์บัฟเจลลี่บัฟแล้วก็เล่นอะไรไปด้วยนะ
แฮสปินเนอร์
hand spinner เอ๊ะ hand spinner มันเล่นใน เจลลี่บัฟได้หรือเปล่า
ทำไม
ใครรู้บ้าง
ให้ดูนะ
นี่นะคะ spinner นะ กัปตันอเมริกากับอะไรนะลูก
แม่
สไปเดอร์แมนนะจ๊ะจ๋ายื่นให้เพื่อนดูหน่อย หมุนติ้วๆเลยเอาหมุนลองหมุนเล่นสิอย่าให้มันโดน เจลลี่บาร์นะหมุนเล่นก่อนหมุนเล่นก่อน
แม่คะหนูจะเอาใยใส่ให้
ให้หมุนเล่นกันลูก
ใส่ใยให้ก่อน
นั่นแหละนี่แหละของพี่เจสซี่เป็นกัปตันอเมริกานะคะ
แม่คะเดี๋ยวหนูขอใส่ใยให้
ของจ๊ะจ๋าล่ะ
สไปเดอร์แมน
เอายื่นขึ้นมาก่อนกันแล้วก็หมุนเลย
ใส่ใยก่อน
เอาหมุนให้เพื่อนๆดูหน่อยนะคะ อันนี้ เราเล่นข้างบนนะคะ เราไม่ได้เล่นใต้สลามนะ ของจ๊ะจ๋าเป็นรูปสไปเดอร์แมนใช่ไหม
โอ้ยอัน
หมุนดีหรือเปล่าลองหมุนสิ เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึงมาเลยอีกอันนึงมาเลย อีกอันนึงแบบ
โอ้โห
เหล็กนะคะ แบบธรรมดา
ลื่น
ลื่น <laughs> มุกหรือเปล่าอันนึงสองลองหมุนสิคะ หมุนติ้วติ้วติ้วใช่ไหมแต่มันตกลงไปในเจลลี่บาร์แล้วนะพี่เจสซี่ถามพี่เจสซี่หน่อยสิ มันเล่นตอนที่เรายังไม่ได้เล่นในเจลลี่บาร์กับ เล่นในเจลลี่บาร์เนี่ยอันไหนมันลื่นกว่ากัน
ที่มันไม่ได้โดน
อ๋อตอนมันไม่โดนเจลลี่บาร์นะมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วเลยใช่ไหมแต่พอตกลงไปในเจลลี่บาร์แล้วมันเป็นยังไงคะ
ให้ดูนะคะ
มันเป็นยังไงลูกมันหนืดเลยใช่ไหมอ่ะดูจ๊ะจ๋าอยากโชว์เหลือเกินอ่ะเอาลองหมุนสิลองหมุนหน่อยสไปเดอร์แมนเจ้าจงหมุนหน่อย ไปหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะไม่ไป
ไม่ไป
ถ้า
คะอันนี้เราลองดูลองกัปตันอเมริกาสิเล่นในเจลลี่บาร์มันหมุนหรือเปล่า หมุนไหมคะ
หมุนแล้วก็หยุด
เอาหมุนแป๊บเดียวเอาลองอีกรอบนึงลองอีกรอบนึง หมุนแป๊บเดียวแล้วก็หยุดใช่ไหม หมุนแป๊บเดียวแล้วก็หยุดนะ อ้าวสรุปแล้ว หมุนใต้เจลลี่บัฟ มันไม่ค่อยไปใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีความหนืดอยู่นะอ่ะลองหมุนให้ดูอีกทีสิ
ค่ะ
หมุนติ้วๆให้ดูอีกทีหมุนข้างล่างเลยข้างล่างเลย โอ้ไม่ไปเลย ไม่ไปเลยอันนี้ก็ไม่หมุนใช่ไหม
หมุนอยู่ค่ะ
หมุนนิดเดียวหมุนนิดเดียว น้องจ๊ะจ๋าวางบน ก้นกล่องนะคะ
สอง ไม่ได้อะ
ไม่ได้ใช่ไหมโอ้
หนา
เดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดู มีอีกอันนึงนะเนี่ย มีอีกอันนึงเดี๋ยวแม่จะเล่นให้ดู นี่นะคะเราหมุนข้างบนนะ ไหนดูกัน หมุนนะคะมันจะลื่นดีมากเลย แต่พอเราไปเล่นใต้น้ำเดี๋ยวแม่จะเอาลงไปดูใต้น้ำนะ
ทำแซน
ไม่หมุนเลยค่ะพอลงไปใต้น้ำฝืดมาก
ฉัน
อ่ะพี่เจสซี่ลองหมุนอันนี้ให้ดูสิลูก
จะทำแซนด์วิช
เอาละค่ะพอลงไปใน เจลลี่บาร์มันก็หยุดเลยแสดงว่ามันมีความหนืดเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
น่าอร่อย
น่าอร่อย เอาล่ะนี่เราก็
สบายจัง
เอาสปินเนอร์มาเล่นในเจลลี่บาร์นะเราก็รู้นะคะว่ามัน หมุนนิดเดียวใช่ไหมเกือบจะไม่หมุนเลย เอาล่ะวันนี้เจสซี่กับน้องจ๊ะจ๋าก็ขอลาไปก่อนนะคะคลิปนี้นะใครชอบกดไลค์ด้วย
เอาออก
บ๊ายบาย